จากเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พ.ศ. 2559 ได้มีประกาศจากสนช.อัญเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขึ้นทรงราชย์เป็นกษัตริย์ว่ากระบวนการตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2550 มาตรา 23 ซึ่งมีอยู่ 4 ขั้นตอนนั้น ขั้นตอนที่ 1 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี แจ้งเรื่องไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สนช.ขั้นตอนที่ 2 ประธานสนช.แจ้งต่อที่ประชุมให้รับทราบ ขั้นตอนที่ 3 ประธานสนช.เข้าเฝ้าเพื่อกราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นทรงราชย์ และขั้นตอนที่ 4 เมื่อพระองค์ทรงรับ ประธานสนช.จะแจ้งให้ประชาชนทราบ เมื่อ 4 ขั้นตอนนี้แล้วเสร็จสิ้น จะต้องเรียกพระองค์ว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนกว่าจะมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษก จึงจะเรียกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีพระราชอำนาจเท่ากันทุกประการ ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ณ วันนี้สามารถเรียกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารว่าในหลวงได้หรือไม่ ตอบว่าขณะนี้ยังไม่ได้ เพราะต้องรอให้ขั้นตอนต่างๆแล้วเสร็จ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า จากเดิมที่มีการประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องการไว้ทุกข์ตั้งแต่เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม โดยให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลแต่งกายไว้ทุกข์ 1 ปี และเชิญชวนประชาชนปฏิบัติอย่างเดียวกันตามประเพณีนิยม วันนี้ที่ประชุมครม.ได้นำประกาศดังกล่าวมาพิจารณา ซึ่งที่ประชุมชื่นชมประชาชนว่าปฏิบัติดีอยู่แล้ว และขอให้ปฏิบัติต่อไป และรัฐบาลไม่มีการกำหนดให้แต่งขาวหรือเทาตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด เมื่อถามถึงกำหนดการวันสำคัญในปฏิทิน นายวิษณุได้กล่าวไว้ว่า ขอให้รอผู้ที่เกี่ยวข้องได้หารือกัน จากนั้นจะประกาศให้ทราบ แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถประกาศใดๆ ทั้งนี้หากใครต้องการทำปฏิทินก็ขอให้ทำตามปกติก่อน ส่วนวันสำคัญที่ยังไม่ชัดเจนก็เว้นไว้ก่อน จนกว่าจะมีการประกาศ ค่อยไปเพิ่มเติม เช่นเดียวกับวันหยุดระหว่างปี ส่วนการเลื่อนพระยศของพระบรมวงศานุวงศ์นั้น ตามหลักการแล้ว เคยสถาปนากันอย่างไร ก็ให้เป็นเช่นนั้น จนกว่าจะมีการสถาปนาใหม่ ดังนั้น ตราบใดที่ยังไม่มีการสถาปนาใหม่ ก็ให้เรียกเหมือนเดิม